มือมาติดแก้วเบียร์อยู่มัน กดลำบากมัน โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องเดี๋ยวเข้าเรื่องแล้วนะครับ อ่า งวดที่ผ่านมานะครับอันดับแรกต้องขออภัยด้วยนะครับ มันหลุด ผมนึกไว้ไม่มีผิดมันหลุดเหมือนที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเคยพูดนะครับ ถ้าใครจำได้นะฮะ ย้อนกลับไปฟังย้อนกลับไปดู ผมพูดไว้แบบไหนมันเป็นแบบนั้นจริงๆ คลิปงวดที่แล้วอ่ะผมมั่นใจเลย ไม่เชื่อย้อนกลับไปฟังได้ฮะผมมั่นใจว่ามีห้าแน่นอน ตัววิ่งผมไม่เคยพลาด คลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่า ตัวเด่นตัววิ่งอ่ะมีห้ากับสาม แต่มันจะมาตัวหนึ่งแต่ผมให้น้ำหนักไปที่เลขห้า ไปย้อนไปย้อนฟังดูนะครับเลื่อนดูโปรไฟล์ของผมแล้วก็ย้อนฟังดูนะฮะ ผมมั่นใจว่ามันมีห้าแน่นอนแล้วมันก็มาจริงๆ แต่ห้าของผมที่วางไว้มันหลุด เลขผมมันจะชอบเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะหนีเก่งมันจะเฉียดแต้ม ถ้ามันไม่เฉียดแต้มมันก็จะมาเป็นคู่โต๊ดมันก็จะมาเป็นคู่โต๊ด มันเหมือนมันแกล้งอ่ะมัน มันเข้ามาอ่ามันจะมีตัวหนึ่งโผล่เข้ามา แทรกกลาง ระหว่างเราอะนะ มันจะมาอย่างนั้นมันชอบมาแบบแทรกกลาง ระหว่างเรา หรือว่ามันก็จะเบียด ให้มันไปออกเป็นคู่โต๊ดข้างหน้า เบื่อผมเบื่อนะจริงๆเป็นอย่างนี้ผมเบื่อที่สำคัญนะครับผม ผมอยากจะบอกว่า งวดใหม่นี้นะครับ ถ้ามันหลุดอีกผมจะหยุดวางผมจะหยุดวางก่อน ผมเบื่อพอวางแล้วมันไปชนเลขดังอย่างเงี้ยแล้วมันก็อั้น อั้นแล้วมันก็ไม่ออกมันก็จะหนี มันชอบหนีชอบเฉียดชอบ อะไรก็ไม่รู้ผมก็ ไม่เข้าใจมันเป็นมันมันเป็นที่อะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ คือจริงๆมีหลายมีหลายคนนะครับทัก มาบอกผม ว่าเวลาทำเลขอ่ะอย่าเมามาก เออผม ผมจะบอกนะครับเวลาผมทำเลขผมผมไม่ดื่มนะฮะผมไม่ดื่มหลังหวยออกปุ๊บ ผมทำปั๊บเลย พอผมทำเสร็จผมค่อยดื่มนะผม ไม่ได้เมาแล้วทำเลขเลขมาเลยเอ่อเป๋ไปเป๋มาเฉียดไปเฉียดมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ แล้วก็สำหรับ งวดใหม่นี้นะฮะ หลังตั้งแต่หลังหวยออกผมวางไว้แล้ว ผมวางไว้แล้วในกลุ่ม ในกลุ่มของผม แต่หน้าเฟซนี้ผมยัง ยังไม่อยากวางนะฮะ หน้าเฟซผมยังไม่อยากวาง วางไว้ในในกลุ่มแล้วฮะวางไว้ในกลุ่มวางไว้ตั้งแต่วันหวยออกหลังหวยออก แล้วก็เป็นชุดเน้นด้วยที่ผมวางไว้ ไอ้ส่วนงวดใหม่นี้นะฮะ ไอ้ตัวเน้นอ่ะไอ้ตัวเด่นอ่ะไอ้ตัววิ่งอ่ะ แบบคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมบอกเด่นห้า ห้ามาแน่นอนอ่ะ งวดใหม่นี้นะครับ ตัวเด่นตัววิ่งของผมก็คือ หก ฟังให้ดีนะครับ ตัวเด่นของผมงวดใหม่นี้ก็คือหก หกกับแปด แต่ผมจะให้น้ำหนักไปที่เลขหกมากที่สุด ผมจะให้น้ำหนักไปที่เลขหก มากที่สุด ถ้าใครมีเด่นตัวอื่นนะฮะเอามาจับใส่กับเลขหกนะฮะ เอามาจับใส่เลขหกกับผม ผมมั่นใจว่ามีโอกาส ถูก เยอะมาก ผมมั่นใจว่ามีโอกาสถูกเยอะมาก ในกลุ่มอะในกลุ่มของผมอะผมลงชุดตัดไว้ให้เลย แต่ส่วนหน้าเฟซเดี๋ยวผม จะ ให้ดูในนี้นะฮะ ชุดเต็มครับ ชุดเต็ม แคปไว้นะฮะ ไอตัวที่ผมจะตัดออกในชุดเต็มนะฮะมันจะมี สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง อันนี้ผมตัดออก แล้วก็ไอตัวที่ผมกลัวที่สุดนะฮะ ถ้ามันจะมานะ ถ้ามันจะแกล้งผมอีกอะมาเหมือนแกล้งอะมาเป็นคู่โต๊ะอะไรอะ ผมกลัวหกแปดแปดหกฮะ ผมกลัวหกแปดแปดหก ครับ ใช่หกแปดแปดหก ทำไมผมถึงไม่วางหกแปดแปดหกรู้ไหมฮะ ผมจะพูดให้ฟัง ปกติอะ เลขคู่มันจะไม่มากับเลขคู่มันยากมากที่เลขคู่กับเลขคู่มันจะมาด้วยกัน ใครไม่เชื่อไปย้อนดูในใบตรวจได้เลยครับ เลขคู่มันจะไม่มาด้วยกัน มันจะมาคู่กับขี้ คู่กับขี้ขี้กับขี้อยู่อย่างนี้มันจะมาเป็นแบบในลักษณะนี้ฮะ แต่งวดนี้มันมันมันเป็นไรไม่รู้ผมรู้สึกกลัวอยู่นะหกแปดแปดหกเนี่ย มาช่วยกันวิเคราะห์นะฮะมีโอกาสถูกสูงจริงๆผมมั่นใจว่า เลขหกจะมา ย้อนดูคลิปที่แล้วครับคลิปของงวดที่แล้วผมพูด ผมพูดตรงๆเลย ผมมั่นใจว่าเลขห้ามันจะมามันก็มาจริงๆ งวดนี้ครับผมมั่นใจว่าหกจะมา มันจะมาจริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ส่วนตัวผมมั่นใจและผมก็อยากให้ พี่ๆทุกท่านช่วยกันวิเคราะห์ ว่าหก มันจะมากับอะไร เรามา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ คือผมไม่รู้นะครับว่าหวยมันจะออกอะไร ช่วยกันวิเคราะห์ดีกว่า แต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือไอ้ตัววิ่งอ่ะไอ้ตัวเด่นของผมอ่ะ ไม่พลาด ไม่พลาดผมมั่นใจของผมแบบนั้น ใครจะมั่นใจด้วยหรือไม่มั่นใจอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมอะคิดจนหัวแทบระเบิด คิดทุกอย่าง สองงวดที่ผ่านมาเนี่ย หลักร้อยมันออกเรียงนะฮะ หลักร้อยออกเจ็ด เจ็ดแล้วก็มาแปด งวดหน้านี้ไม่แน่หลักร้อยอาจมาเก้าอีก แล้วไอ้สองงวดหลังเนี่ย มันออกตรงกับวันพระมันออกตรงกับวันพระสองงวดที่ผ่านมาเนี่ย และทั้งสองงวดมันมีเลขแปดครับทุกท่าน มันมีเลขแปด งวดหน้าออกวันศุกร์มันมีเลขแปดไอ้ มันออกวันศุกร์อีกวันพระอีก ผมก็มั่นใจว่ามันน่าจะมีเลขแปดอีก มันบวกกับตัวเด่นของผมอะ หก นี่แหละสิ่งที่ผมกลัวคอยดูนะ หกแปดแปดหกอันแน่นอน แต่ผมมั่นใจว่าสองตัวนี้มันจะไม่มาคู่กันเพราะมันเป็นเลขคู่ ผมมั่นใจของผมแบบนี้นะฮะ ใครไม่เชื่อก็ แล้วแต่ แล้วแต่ท่านนะครับ ในทางวิเคราะห์ของผมมันมาแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนะครับผม ผมจะบอกนะครับ งวดใหม่นี้นะฮะ ถ้ามันหลุด ผมจะขอหยุดวางก่อนนะฮะผมจะขอหยุดพักนะฮะเพราะถือว่ามัน มันซวยจริงๆสำหรับผมมันซวยมาก เลขเฉียดไปเฉียดมา ไปออกคู่โต๊ดนั่งอะไรเงี้ยมันวนเวียนวนเวียน อยู่ใกล้ๆอ่ะ มันวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ งวดหน้านี้ถ้าหลุดผมจะขอหยุดวางนะครับ